รถผู้ใดวะมาจอดอยู่นี่เนี่ย มานั่งมาๆแม่ๆอย่างนี้นี่เนี่ย มาถึงตอนไหนครับ
ฮะ
ถึงตอนไหน
ถึงตอนบ่าย
อ้าว
อ้าวใครมาเนี่ย้
โอ พ้นซุ่มอีกแล้ว อ้าหลงบ้าน
ไปไหนล่ะ ไปกกอกว่ะ
จะวิ่งไปโกกอกเนาะเนี่ย
ว้าเธอก็ว่าออกมาตั้งนานกระจ่าเอ็มก็ยังไม่หอด
โอ้มาเจอน้องนกยุงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าลุงน่ะอยู่นู่น
มานั่งยังอยู่นี่ <laughs> กับหมวดปาล์ม
ลุงอยู่บน
เดี๋ยวไปหาลุงนะครับภาษาอะไร
ภาษาไปเอาหมอดข้าวปะ
ไปหาหวด
อืมเดี๋ยววอร์มรถก่อนเดี๋ยวค่อยมาดับ
หมอด
โอเค
โอ้
เสียงรถอีกแล้วแล้ว
น้ำมนต์ซื้อเคฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ใช่เหรอมากับใคร
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
อ๋อนึกว่ามากับน้องโอ อ้าวไม่ดับรถ
แล้วเราไปนู่นเนาะ นี่ครับ ทางไปนะครับทางไปทางไปนานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาลุงพลนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถึงแล้วนะครับเมื่อกี้ถึงแล้ว โอ้น้ำมันหมดน้ำมันหมด โอ้แอดปาล์มแอดปาล์มแอดปาล์มวิ่งมาแล้วครับนู่นโอ้วิ่งไปเลย โอ้นี่นะครับที่ ที่ลุงจะถมนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ เดินทางมาถึงแล้ว นี่แน่ <laughs> กลับกล้องกลับกล้อง นี่นะครับลุงพล มีเรื่องลุง
ทุกคนแซวจ่าเอ็มอยู่นะว่าทำไมหมูกระทะมาช้าจัง
<laughs> โอ้ลุงเกือบถึงกกอกแล้วเนี่ย
ไปนู่นอ่ะ
หลงไง
เริ่มบอก
<laughs> ลืม โอ้
ซื้อซื้อทุเรียนกันไหม
ได้อยู่
ไป
แหมใจอยู่กกอกนะ
ลุงหนึ่ง
เออ
แบ่งกันกิน <laughs> มาเลยครับ
ใจอยู่กกอกเดี๋ยวไปสร้างบ้านอยู่กกอกแล้วลุงมาอยู่นี่
อ๋อไม่ลุงมันเคยชินไงเคยไปแต่กกอกไงแลนหัวสมเด็จเนาะ
เอ้า
เออ
ไปทางนั้นนี่ดิ
เออ
เอ้า ฮอดฮอดว่าสามหมอตรงไปเลยดิ
เขาไปเบิ้งคลิป เขาไปเบิ้งคลิปเห็นคลิปอยู่ <laughs>
สงสัยคิดถึงเกินอ่ะไม่ได้เจอลุงนานมาก
โอ้
ใส่ความเคยชินไปกกอก
โคตรงงเลยอ่ะ
งงเลยไหม
ใจเราไปทางนี้แล้ว
แล้วเลยไปนานไหม
ทำเราก็ต้องเมื่อกินหมูกระทะก่อน
กว่าจะนึกได้
กินหมูกระทะก่อนอาทิตย์นี้
ออกจากแยกนั้นประมาณห้าสิบโล
หาสิบโล
ไปกลับร้อยโล
ใจใจมันยวนกกอกนะ
<laughs>
จะได้เสียง
มือได้สิแล้วดิ
เออ
ต้องล่องข้างหน้าอะไรที่เขาต้องให้ต้องให้เขาถมอีกอ่ะถ้าไม่พูดอีก
ไม่พอครับ
ร้อยเที่ยวก็
น้ำมันหมดนะครับตอนนี้ ลุงขับได้ไหมเนี่ย
นะ
ขอขับหน่อย
ยังไม่เคยขับเลยรถขับไม่เป็นรถไถ
<laughs> พรุ่งนี้ขอขับหน่อยวันนี้ไม่ขับ
ขับแล้วขับแล้ว แต่ยังต้องไปลองสนาม
ไถเป็นไถเป็นน้องไถเป็น
สนามยา จะเคลียร์ตรงนี้ให้มัน ให้มันเรียบเลยถ้าพี่เน่งค่อย ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อ่าพี่เน่งก็ได้พี่เน่งก็ได้พี่เน่งก็ได้
เพราะว่าไอ้
ผมต้องเทสรถพรุ่งนี้
หินหลาย
พรุ่งนี้ให้คุ้นเคยรถก่อน
จ่าเอ็มเคยขับแต่รถเกียร์
ไปนะฟังลูกคน
น้ำมนต์ป่ะ
เออน้องน้ำมนต์มากับแม่ไปล่ะ
ไปแล้ว ไปกับแม่เหรอ
ขับบอกแล้ว
อ๋อ
แม่ก่อนได้
คุยกับพ่อแล้ว ว่าพ่อไม่ขับมามาพ่อไปอัยการ
<laughs>
ไปอัยการมา
กันรู้ตัวยังนี่ล่ะ
โอ้
เมื่อบ้าน
หนูรู้ว่าพ่อไม่กลับมา กลับมาจะไปไหนล่ะลูก
เอามาถึงตอนไหนครับ
ฮะ
มาหอดย่ำเลย
โอ้ยมาฮอดอันตั้งแต่อันบ่ายโมงพุ่นล่ะเว้ยเออมาฮอดบ่ายโมงฮ้อนแห้ง
บ่ กินข้าวน้ำกันก่อนเด้อ
ฮ้อนแห้ง โอ้ยมันมืดมันค่ำนะเดี๋ยวนี้แม่สักสิบจังไดดอก ไม่มัน วันนี้น่ะน้องนกยุงขับมายังหยุดอยู่กลางถนนอยู่รอบหนึ่งนะวันนี้น่ะ
ครับ อืม
ยิ่งมันยิ่งยังไม่ชำนาญด้วยทีนี้เนาะ
ครับแต่แต่ก็มาได้ยังโอเคอยู่
เอาลุงลุยลุงลุยต่อนะครับ
กลัวแต่รถท้ายๆมันจะทิ่มตูดเรานะสิ
โอ้คือมีแต่แม่ลังเดี๋ยว แม่ลังเยอะเนาะ
โอ้
มันหลายขั้นบ่หลายหลายอย่าง
แม่ลังหลาย
เนี่ยเนาะ
ถ้ามีแต่ดินก้อนน้อยๆเนี่ยมันจะถ่ายเกตไง
เป็นนั่นดินนั่นดินหน้าก็เยอะ
แต่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับไม่เป็นอุปสรรคแน่นอน เพราะว่ารถไถดันได้หมด นี่ รอฟรีด้วยนิดนึงนะครับ
เออ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ ลุงกำลังไล่เก็บตรงนี้นะครับ เปิดทางแล้วนะ เปิดทางได้แล้วก็ดันเลย ทีมงาน ทีมงาน ทำอะไรกันครับนะ เมย์รู้สึกว่าอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย รู้สึกจะอวบๆ <laughs> โอ้จ่าอาร์ตส่งมาแล้วนะจ่าอาร์ต <laughs> โอ้ยหลงอีหลีหลงอีหลี ไปกกอกนะเมื่อกี้เนี่ย เกือบฮอดแล้วครับ อีกมาจากชั่วโมงฮอดกกอกนะครับ นี่ครับดูลุงพลครับ ลุงพลมาเปิดไฟเปล่าวะ ลุงพลเปิดไฟไหมครับ ลุงกำลังไล่เก็บนะครับ ไล่เก็บ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ